ปิดท้ายเบรกนี้ อันนี้ถือเป็นการแก้เผ็ดคอนโด คือเวลามีการก่อสร้างคอนโดอาคารสูงก็มักจะไปสะเทือนกับสถานที่ที่อยู่ข้างเคียง
ค่ะ อืม
คราวนี้เนี่ยเป็นโกดังที่อยู่ข้างคอนโดสูงครับ ตามรายงานคือโกดังแห่งนี้ตอนสร้างคอนโดเนี่ยเหมือนได้รับผลกระทบฐานราก เขาขึ้นป้ายอย่างนี้เลยคุณผู้ชมฮะ คือเอาภาพเนี่ยไปวางบนหลังคาโกดัง
ค่ะ
ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ และเป็นภาพผี
งั้นแปลว่าคนที่อยู่บนคอนโดเวลามองลงมาก็จะเห็นภาพนี้ใช่ไหมพี่ไก่
นี่คือวิวของชาวคอนโดที่จะได้เห็น
ค่ะ
สยดสยองคุณผู้ชม
เออ
อันนี้แก้เผ็ดแล้วมีผลนะฮะ คือเวลาลูกค้าจะไปซื้อคอนโดนี้ พอขึ้นไปดูห้องจริง อ้าวมองเห็นอย่างนี้วิวอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ รวมไปถึงคนที่เขาซื้อไปแล้ว ทีนี้เขาก็โอ้โห เขาก็ตั้งคำถามว่ามันจะฟ้องร้องได้ไหม หรือมันจะจัดการยังไงได้เพราะวิวแบบนี้ จริง ๆ ภาพเมื่อสักครู่เป็นภาพเซต2ภาพเซตแรกคือภาพนี้นะฮะ
บริจาคโลงศพแก่เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์
ที่ทำฐานรากโกดัง
ที่ทำฐานรากโกดังหลังปั๊มเสียหาย
แล้วก็จะเป็นภาพพวกสิ่งที่เสียหายก่อนหน้านี้ จากการสร้างคอนโด แต่พอเปลี่ยนเซตภาพนี้ไปเป็นอีกเซตหนึ่งให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ โอ้โห ตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่าง <laughs> ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ คุณผู้ชมแก้เผ็ดคอนโด เห็นว่าทางนิติแจ้งลูกบ้านว่ากำลังพยายามแก้ปัญหา แต่ว่าทางโกดังเหมือนเรียกค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูง ก็อยู่ในกระบวนการฟ้องร้องกันอยู่ นี่ฮะ แก้เผ็ดแล้วแก้เผ็ดได้ผลนะเนี่ย
ค่ะ 7 โมง